จะทำครบทั้งสี่ล้อเลยเนาะ
สองครับรถกระบะส่วนมากจะเป็นสองล้อถ้ารถเก๋งส่วนมากจะเป็นสี่ล้อครับ มัน
สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ไปดูวิธีตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมด้วยระบบ ดิจิตอลนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับผมก็จะมีล้อแม็กแล้วก็ยางรถมากมายนะครับผมคอยบริการเพื่อนๆนะครับที่แวะเข้ามานะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาล้อสายนะครับผมหรือว่าล้อสั่นนะครับพวงมาลัยสั่นนะครับผมขับรถไม่นิ่งนะครับก็แวะเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับที่นี่ครับวิธีตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมไปพบกับนายช่างได้เลยนะครับ
ดีนะผมเกิดตอนสมัยใหม่ งั้นก็ไม่มีที่ถ่วงแล้ว
โอ้โหเป็นระบบดิจิตอลเลยเนาะนี่เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าได้ค่าของเขาจะขึ้นไฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่
อ๋อ
ในนอก
อันนี้อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก
ใช่ครับ เราต้องติด
ครับไอ้ไอ้ถ้ามันเป็นมาตรฐานของมันนี่มันจะขึ้นแบบไหนครับ มาตร
มาตรฐานเหรอ
ฮะ
มันก็ อ๋อถ้าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหมถ้าลงศูนย์อะไรเรียบร้อยมันก็ขึ้นศูนย์ศูนย์ห้าห้าก็ได้พี่
อ่ะฮะใช่ ครับ อ๋อ
ประมาณนั้นนะ
นี่นะครับช่างผู้ชำนาญนะครับ ตรงนี้เราปรับอะไรครับ
ตะกัวพี่ตะกัวให้มันลงศูนย์ พี่ก็สองล้อหลังล่างใส่เลยติด เนี่ยอันนี้คือลงแล้วพี่
โอเค นี่คือลงเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่ครับ มันทำให้ไม่สั่นนะพี่
อ่ะเวลาที่วิ่งนะครับ
วิ่งสักร้อยหนึ่งร้อยยี่อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่สั่น
อื
ถ้าลง
มแต่ว่ายางรถเราก็จะ
ถ้าไม่ถ่วงก็สั่น
นิ่มนิ่งนะ
ใช่ครับให้มันนิ่มพวงมาลัย
ถึง สุดยอดครับ
ไม่ให้มันสั่น
ก็จะทำครบทั้งสี่ล้อเลยเนาะ
สองครับรถกระบะส่วนมากจะเป็นสองล้อถ้ารถเก๋งส่วนมากจะเป็นสี่ล้อครับ มันส่วนมากเขาจะ ล้อหลังมันวิ่งตรงอย่างเดียวพี่
ครับ
ล้อหน้ามันได้เลี้ยวได้ตีโค้งเงี้ย
ครับ
มันถ้ามันสั่นมันก็ขึ้นมาพวงมาลัยก็คือล้อหน้า
ครับ ตะกวนเก่าก็เดี๋ยวแคะออกเนาะ
ใช่ครับต้อง
แคะออกทำใหม่ตั้งศูนย์ใหม่
ใช่ครับถ่วงล้อใหม่
ถ่วงล้อใหม่
ทำให้มันหายสั่น ขึ้นเยอะ อ่ะมา
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะครับผมบอกหน่อย
ไหนครับ
ร้านร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อ อยู่ป้อมเยลาครับ
ป้อมยาลานะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆกันไหนวิ่งผ่านนะครับผมก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ
ตรงข้ามกศนครับมาได้เลยครับพี่
อืม ราคาก็เป็นกันเองเนาะ
ใช่ครับ
ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆเอ่อติดตั้งล้อแม็กด้วยเนาะ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับโอ้โหราคานี่เป็นกันเองมากนะครับ
ครับผม ถูกที่สุดแล้วที่นี่
ถูกที่สุดแล้วนะครับผม
ที่นี่ถูกที่สุดแล้ว
มีเอ่อ อันนี้ไหมเอ่อคือ
นะครับ
ติดตั้งนอกสถานที่อะไรประมาณเนี้ยไม่มี
โอ้ไม่มีเลยไม่ได้ออกเลยครับ
เออ เห็นเพื่อนๆถามกันเยอะนะเออ มีส่งไหมอย่างล้อแม็กอย่างยางรถอย่างเงี้ยอืม
น่าจะส่งอยู่นะครับต้องคุยกับเจ๊
ถ้าเพื่อนๆเขาขอจัดส่งน่าจะส่งให้หน่อยเนาะส่งไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะ
ได้ครับแต่ว่าต้องมา แอดไปใน
อืมในเพจ
ในเพจแกครับพี่
เพจน่าจะมีเพจเนาะ
แอดไปในเพจแก เอกกัญญางสาขาสองบ้านฉางนะครับ
ครับ
คุยกับแกได้เลย
ชื่อเพจตามนี้เลย
ใช่ครับ
สุกัญญา
อาจจะใช่ชื่อจริง
นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาทางนี้นะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนเนาะ ตรงยายล้านะครับผมตรงป้อมตำรวจเนาะก่อนถึงป้อมนะ
ครับผม ตรงข้ามกศน
ตรงข้ามกับกศนนะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้ง ศูนย์ถ่วงล้อนะครับให้ ล้อไม่สั่นนะครับเวลาวิ่งเร็วๆเนาะลอยขึ้นไปเนี่ย
ใช่ครับ ล้อแม็กพี่เขามันไม่ดีมันเบี้ยว
อืมแปลว่ามันดุ้งนะ
เนี่ย ใช่มันดุ้งมันเท่าที่ได้
ครับ
เอาเท่าที่ได้
ถ้ามันถ้าอ๋อถ้ามันดุ้งนี่ศูนย์มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับศูนย์ถึงที่ถ่วงลงศูนย์ศูนย์แค่ไหนมันก็วิ่งสั่นครึ่งมืออยู่ดี
ครับ
แม็กมันดุ้ง แต่ก็ต้องเอาให้เขาดีที่สุดดิ
ครับเท่าที่เท่าที่เรา
ใช่เท่าที่ทำได้ให้มันเสมอกันครับครับ
เอ่อเท่าที่มันจะนิ่งได้เนาะ
ให้มันสองข้างนี้น้อยที่สุดนะพี่ แม็กมันดุ้ง
นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ยังไม่ดู เครื่องถ่วงล้อนะครับผมหรือว่าเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับของน่าจะเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับผม
ใช่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
สำหรับ ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
เขาลงมา
ราคาพอทราบไหมเท่าไหร่ประมาณ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ต้องถามเจอย่างเดียวเลย
<laughs> น่าจะเกือบที่ประมาณเกือบสองแสนแล้วเนาะประมาณนี้เนาะ
ไม่ถึงหรอกพี่
ถึงไหม
ไม่น่าถึงแสนแสนอาจจะถึงแสน
แสนต้นๆเนาะประมาณ
ครับอาจจะถึงแสน
อันนี้ก็เดาเอานะ <laughs> ผมกับนายช่างก็เดาเอานะ
ใช่ครับผมก็ไม่รู้ เฉียดแสนแล้วมั้ง เฉียดแสนแล้วผมก็ไม่รู้ต้องถามเจอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
เข้ากันแล้วเอาให้มันเท่ากันคู่หนึ่งสิบสิบห้าห้าก็ได้อันนี้มันแม็กมันดุ้งด้วยมันได้แค่นี้พี่
โอ้ นี่นะ ครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ